หิวข้าว ตำมาบักหลายพี่น้อง มามามา พี่ หืมหิวข้าวแห้ง เฮ็ดหลายคือเก่าแหละ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสาวบึงกาฬพาแซ่บสะใภ้เยอรมันคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องค่ะคนสวยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องปากกระแดงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะปากบ่แดงบ่มีแห้งยางค่ะพี่น้องค่ะแม้แต่แห้งสีหย่ำเข่ากับบ่มีค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวบึงกาฬมี ไก่ย่างส้มตำค่ะส้มตำไก่ย่างค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมากินข้าวเช้านำกันค่ะพี่น้องค่ะหิวข้าวแห้งแห้ง ว่าไปกันน้ำลายแตกพากพากอยู่ค่ะพี่น้อง หืม ไอ แคบหมูแคบหมูแคบหมูนะเล็กน้อย มามามาพี่น้องโอ้ย หิวข้าวคัก อืม กินข้าวเช้าค่ะพี่น้องมามา อุ้ยบ่แม่นกินข้าวดอกพี่น้องกินส้มเช้า <laughs> ข้าวเช้ากินซีเรียลไปละค่ะ แต่ว่าก็หิวข้าวอะค่ะกินซีเรียลแล้วก็บ่คือกินข้าวดอกค่ะมา พี่อืม อืม แซ่บแซ่บ ผักก็มีคือเก่าค่ะพี่น้อง ข้าวสีม่วง สีเขียว สลัดแก้วค่ะ พริกหวาน ถั่วพูครับแก้มกับอ่าแก้มเผ็ดกับซิมิ แคบหมูกับปิ้งไก่ค่ะพี่น้อง มามามา พี่ หืม มื้อนี้บ่กิน บ่กินขนมเส้นเด้อค่ะ บ่คิดอยาก อยากกินจั่งซี้อะค่ะอยากกินลาวๆ อืม จั่งซี้เลย กินผักขมก่อน เขาขายเป็นแพ็คไหมพี่น้อง เพิ่นสิบ่เอามานำกับ เขาขายมาไอ้ คอสีเขียวสองหัว แล้วก็ สีม่วงหัวหนึ่ง หืม หิวข้าว อืม อืม เอา ก็ลั่นดีอ่ะ อืม ตำเผ็ดๆ น้ำพริกบ่ได้นับค่ะพี่น้อง ตำเลย แซ่บ อืม บ่ได้กินตำบักหุ่งหลายมื้อแล้วพี่น้อง หืมควนห่วยห่วย หืมฮ้อน หืมเผ็ดคักตำบักหุ่ง หืม ตำมาบักหลายพี่น้อง มามามา พี่ หืมหิวข้าวแห้ง เฮ็ดหลายคือเก่าหั่นแหละ อืม แม่บอกกล่อง อันนี้บ่กล้ากัดแห้งค่ะพี่น้อง น้ำมันไหลอย่าน้ำมันเด่นใส่ตาขึ้นมือนั้น <laughs> อืม ไก่ฮ้อนๆตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บ Essen?
Mhm. Ja, später, später. Ja? Wenn du fast you.
โอเค เอิ้นผัวมากินข้าว จังกินว่าซั่นเพิ่นว่า หืม นางอยาก หืม มามาพี่น้อง อู้ยเผ็ดคักค่ะพี่น้อง บ่ไหว อืม ไก่ลอย ไก่บ่ตายพี่น้อง หืม อิ่มค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้สาวบึงกาฬกับเซล่าพี่น้องไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมค่ะจังใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะกินบ่เบิดค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าอันนี้นะสิจงไว้ให้ผัว ผัวย่างเขามาวางยานี่ผัวว่าผัวอยาก <laughs> ค่ะบัดนี้สาวบึงกาฬกับศิลาไปละค่ะพี่น้องค่ะลาไปละค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ